สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังเรียนรู้เรื่องของการ เล่าเปิดโอกาสทางธุรกิจด้วย OPP Card นะครับ ก็นี่คือการเปิดโอกาสทางธุรกิจในปี 2024 นะฮะ ซึ่งเราจะเปิดด้วยระบบ Ever System นะครับ ระบบสนับสนุนการทำธุรกิจครบวงจร ซึ่งหลายคนนะครับก็อยากรู้เทคนิคในการพูดนะฮะ หรือวิธีในการเล่านะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะฮะผมก็จะเรียกว่าเป็นตัวอย่างนะฮะ ในการเล่า OPP Card อันนี้ให้ฟังนะครับ เทคนิคการพูดครับง่ายๆเลยนะฮะเราไม่จำเป็นต้องแบบลงรายละเอียดทุกอย่างนะฮะเราอยากให้ทุกคนพูดให้คิดให้เคลิ้มนะครับ ไม่ต้องเคลียร์โอเคไหมครับ พูดให้คิดเคลิ้มไม่ต้องเคลียร์นะฮะอย่างที่2ครับอยากให้สั้นกระชับแล้วก็ตรงประเด็นไปเลยนะครับ และอย่างที่3ครับให้เราตั้งคำถามเชิงบวกให้คิดตามนะฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างครับคำถามที่ผมจะใช้ในการเปิดในการคุยธุรกิจนะฮะอย่างเช่นเลยครับว่าวันนี้นายกำลังมองหาธุรกิจอะไรบางอย่างทำเพิ่มไหม ถ้าได้เป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์หรือ e-commerce ทุกคนคิดว่าดีไหม น่าสนใจไหมครับ ถ้ามีคอร์สออนไลน์มูลค่า 80,000 บาท ในราคาพิเศษมากๆ เพียงแค่หลักร้อย แกอยากเรียนไหม แกคิดว่าน่าสนใจไหม จะดีไหม ถ้าเราขายของออนไลน์อยู่ แล้วมีสินค้าเพิ่มแบบไม่ต้องสต็อก จะดีไหมครับ ถ้าเรามีแฟรนไชส์ระบบธุรกิจ e-commerce ให้เราสามารถร่วมมาจอยด้วยกันได้ จะดีไหมครับ ที่เรานะครับมีโอกาสได้ทำธุรกิจโดยไร้ความเสี่ยงนะฮะหรือถ้าเกิดเราเปิดคนเก่าครับ เราอาจจะบอกเขาเลยครับว่าเฮ้ยเคยสนใจหรือเคยรู้จักโมเดลของธุรกิจ e-commerce ไหม นี่แหละครับคือประโยคคำถามนะครับหมัดฮุกเลย ตรงเข้าตรงประเด็นเลยนะฮะส่วนที่เขากำลังแบบเรียกว่านะครับ มองหาธุรกิจหรือมองหาโอกาสทางธุรกิจมองหารายได้เพิ่มนะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะเปิดนะฮะแล้วเวลาเปิดนะฮะ OPP Card มันมี 2 ด้านนะฮะผมจะเปิดด้วยด้านของ Ever System ก่อนนะฮะซึ่งวันนี้นะครับพอเราตั้งคำถามไปแล้วลองให้เขาได้ตอบสักประมาณ 2-3 คำถามนะฮะแล้วเราก็ได้ใช้ Ever System ตรงนี้เลยนะครับผมจะเริ่มจากชี้ไปเลยครับว่านี่คือระบบสนับสนุนการทำธุรกิจครบวงจรที่ชื่อว่า Ever System สมมติว่านายเริ่มต้นเป็นคนใหม่เป็นผู้เริ่มต้น ขั้นแรกเลยจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม นายต้องเริ่มจากการศึกษาก่อนขั้นที่1ครับศึกษาธุรกิจแล้วก็สินค้าครับ ซึ่งในระบบของ Ever System เนี่ยเขาบอกว่าให้เราศึกษา EBS e-learning นะครับ เป็นระบบการเรียนรู้ออนไลน์ ซึ่งตรงนี้นะฮะจะให้เข้าฟรีด้วยเป็น www นะฮะ ebs platform online นะฮะพอเราเข้าไปเราก็สมัคร EBS แล้วก็ลองดูชุดเริ่มต้นก็คือชุด Welcome และถ้าใครสนใจเรื่องคอร์สออนไลน์ก็ศึกษาเกี่ยวกับ TikTok Course ได้นะครับ ถัดไปครับก็ศึกษาสินค้า ซึ่ง จะทำธุรกิจอะไรเราก็ต้อง test สินค้าถูกไหมฮะ ต้องใช้สินค้าเป็นผลลัพธ์ แล้วถ้าใครอยากได้ข้อมูลความรู้ เราสามารถศึกษาใน Ever Product นะครับ สามารถ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะฮะ มันจะเป็นไลน์อัตโนมัติ เป็นเหมือนห้องสมุดสินค้า 24 ชั่วโมงนะฮะ เราสามารถส่งให้เพื่อนเราดูได้ด้วยนะฮะ ถ้าเราศึกษาแล้วขั้นถัดไปทำอะไรครับ ขั้นถัดไปก็ต้องค้นหาแฟรนไชส์หรือค้นหาลูกค้า จะค้นหาแฟรนไชส์หรือค้นหาลูกค้าที่เข้ามาร่วมจอยธุรกิจกับเรา หรือว่าค้นหาลูกค้านะฮะผมว่าเราต้องมีความรู้ถูกไหมฮะเราก็จะมีคู่มือในการเริ่มต้นค้นหาแฟรนไชส์ค้นหาลูกค้าเลยก็คือคู่มือที่ชื่อว่า Starter Kit คู่มือตรงนี้เป็นคู่มือชุดเริ่มต้น สู่การสร้างธุรกิจแบบมืออาชีพนะฮะเรามีคู่มือ 5F เรามีคู่มือ 5F เนี่ยช่วยสอนขายนะฮะเรามีคู่มือ Build Yourself สอนการเริ่มต้นธุรกิจอย่างมืออาชีพ แล้วก็เรามีแฟ้มสปอนเซอร์ สมุดภาพเปิดโอกาสในการเล่าธุรกิจแล้วก็ reborn นะฮะแล้วถ้าเกิดเราอยากทำธุรกิจแฟรนไชส์เราก็ต้องศึกษาเรื่องของ EBS Platform ใช้แพลตฟอร์มระบบธุรกิจนี้ช่วยจัดการจัดเก็บ Data ต่างๆ เรามี Data อะไรบ้าง เรามี Data Dashboard ต่างๆ ที่ เป็นสมุดพกผู้นำเรามีสถิติทีม เรามีรายบัญชีรายชื่อ ทั้งคนใหม่ลูกค้านักธุรกิจ เรามีสถิติคนเข้างานนะฮะนี่คือระบบ Data ถ้าเกิดเราจะทำธุรกิจแบบเป็นระบบนะ และทำให้ทำง่ายและคนที่มาเปิดมาจอยกับเรานะเขาทำง่ายก็คือเราก็ต้องมีแพลตฟอร์มแบบนี้นะฮะ หนึ่ง เราไปแล้วก็คือเราศึกษาสองเราค้นหาสามเราต้องใช้ระบบในการบริหารธุรกิจ ซึ่งระบบในการบริหารธุรกิจ ถ้าเราเริ่มจะค้นหาแฟรนไชส์ค้นหาลูกค้า พอเราขายได้ เราก็เริ่มใช้ Ever Fulfillment เป็นระบบคลังสินค้าครบวงจรสต็อกแพ็คจัดส่งดูแลคำสั่งซื้อแบบนี้ดีไหม แทบจะไม่ต้องออกจากบ้านเลย ถ้ามีออเดอร์ก็สามารถให้ Ever Fulfillment ส่งได้นะฮะ แล้วถ้าเรามีลูกค้าเราอยากให้เขาซื้อซ้ำไหมครับ อยากอยู่แล้ว Ever Telecare ครับ ก็จะเป็นบริการผู้ช่วยส่วนตัวดูแลหลังการขายให้เรา ให้ข้อมูลลูกค้าตอบข้อสงสัย แจ้งสิทธิพิเศษ แล้วก็เชื่อมระบบ Data กับ EBS Platform เป็นไงฮะ ระบบทั้งหมดคิดว่าน่าสนใจไหม ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ซ้ำๆนะ เราก็สามารถเป็นผู้ประสบความสำเร็จเหมือนคนในรูปนี้ได้ ถ้าเขาเหล่านี้ทำได้ เราเองก็ทำได้ เนี่ยแหละครับ คือหน้าที่ชื่อว่า Ever System นะครับ เพียงแค่ 5 นาทีสั้นๆ เราก็สามารถเล่าภาพรวมของ Ever System ได้ก็ชี้ไปตามจุดเลยนะฮะ พอเราได้เล่า Ever System ทั้งหมด ก็ถามดูครับว่าแกคิดว่าระบบน่าสนใจไหม เขาก็อาจจะบอกว่าน่าสนใจ แล้วยังไงต่อ วันเนี้ยมัน Ever System เนี่ยก็เป็น partner กับบริษัทที่ชื่อ Legacy ซึ่ง Legacy เนี่ยก็เรียกว่าเขาทำในส่วนของ Wellness และ Lifestyle Ecosystem เป็นธุรกิจสุขภาพและไลฟ์สไตล์ครบวงจร ผมก็จะชี้ให้เขาเห็นวงกลมตรงกลางก่อนนะฮะ เริ่มต้นที่ตรงกลาง แล้วก็คราวนี้เราก็มาเริ่มต้นฝั่งซ้ายนะฮะ Legacy เนี่ยเป็นธุรกิจสุขภาพและไลฟ์สไตล์ครบวงจร เขามีโปรแกรมดูแลสุขภาพ แล้วก็ลดไขมันที่ตอบโจทย์คนทุกวัยอย่างโปรเม อาริยาเนี่ยก็คือเป็นนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกนะฮะนักกอล์ฟหญิงมือหนึ่งของโลก ถ้าเขาจะกินอะไรเขาก็ต้องแบบเรียกว่ามั่นใจมากๆนะฮะแล้วก็ Legacy มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่สาทรธานี มีร้านกาแฟคาเฟ่อยู่ที่เดอะสตรีทแล้วก็สาทรแล้วก็เป็น co-working space ด้วยให้เราใช้บริการได้ฟรีเลยให้ใครมานั่งก็ได้ เขายังมีอาหารคลีนที่ออกแบบโดยนักโภชนาการมหิดล มาตรฐาน ระดับโรงงานอุตสาหกรรมแกว่าอย่างนี้น่าสนใจไหม และไม่พอไม่ได้มีแค่อาหารคลีนไม่ได้มีแค่โปรแกรมลดไขมันไม่มีแค่คาเฟ่เขายังมีฟิตเนสอีกที่จะเป็นฟิตเนสที่กว้างขวางทันสมัยมากๆ และทีนี้นะฮะพอเราจบฝั่งนี้ นี่คือฝั่งที่แบบเรียกว่าดูแลเรื่องสุขภาพ และคราวนี้ก็ยังมีฝั่งของไลฟ์สไตล์ที่เขามีแอปพลิเคชันในการสั่งซื้อในการดูองค์กรธุรกิจ แล้วก็สามารถสมัครสมาชิก สมัครลูกค้าผ่านแอปได้ทันทีเลย และที่สำคัญเขามี partner สินค้าและ reward partner เนี่ยมากกว่า 5,000 รายการ แกรู้จักแบรนด์เหล่านี้บ้างไหมเออรู้จักเต็มเลย แบรนด์เหล่านี้แกสามารถทั้งซื้อแล้วก็ขายได้ด้วยและเนี่ยแหละครับ คือเรียกว่า wellness lifestyle ecosystem แล้วไม่พอครับ ตอนนี้เรามีเรื่องของการขายออนไลน์เข้ามาด้วย นะฮะซึ่งจะดีไหมว่าถ้า Legacy เราสามารถขายออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มด้วย และบางทีแกจะกังวลว่าแบบเอ้ยเราไม่รู้จะทำได้ไหม เราไม่เคยทำมาก่อน Legacy ก็มีคอร์สการเรียนรู้ที่มูลค่าจากเรียกว่านะเนื้อหาระดับโลกเลยมูลค่ามากกว่า 80,000 บาท แต่แกสามารถเรียนโดยราคาหลักร้อยได้ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ Legacy ออกแบบแล้วก็ตอบโจทย์ให้เราแบบนี้ แกว่าน่าสนใจไหม คิดว่าน่าจะทำได้ไหม และวันนี้ลองมาดูกัน ด้านซ้ายล่างครับ แกเห็นภาพนี้แกคิดยังไงบ้าง นี่คือสินค้าที่ Legacy มีที่คัดสรรมาจากทั่วทุกมุมโลก คัดเลือกโรงงานแล้วก็ตรวจสอบทุกล็อตการผลิตนี่คือมาตรฐานที่เรียกว่า3 High สินค้ามีให้เลือกหลากหลาย มีให้เลือกในการผลิตเต็มไปหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเขาคัดโรงงาน เขาคัดเรียกว่าเขาคัดสินค้าคัดโรงงาน คัดนวัตกรรมมาเพื่อให้เราสามารถทำการตลาดได้หลากหลายมาก และสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือโอกาสทางธุรกิจที่ไร้ความเสี่ยงที่เรียกว่า4 no แกว่าจะดีไหม ถ้าเราสามารถ no stock ก็คือไม่ต้องลงทุนคลังสินค้า no staff ไม่ต้องจ้างพนักงาน แกว่าดีไหม ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างพนักงาน no store ไม่ต้องลงทุนหน้าร้าน เพราะ Legacy ลงทุนให้หมดแล้ว แล้วก็ no skill ไม่ต้องมีประสบการณ์มาก่อนก็ทำได้ เพราะที่นี่ก็มีสอนให้หมดเลย เนี่ยแหละคือ partner ที่เรียกว่า Legacy Wellness และ Lifestyle Ecosystem นะครับ ธุรกิจสุขภาพและไลฟ์สไตล์ครบวงจร ถ้าวันนี้พอ Ever System ระบบการจัดการหลังบ้านทั้งหมดที่แกมาใช้กับ Legacy ที่เป็น partner การเป็นธุรกิจไร้ความเสี่ยง วันนี้มันเป็น partner ที่เราเลือกและเราอยากชวนแกมาจอยด้วยกัน เพราะตรงนี้เป็นโอกาสทางธุรกิจที่เราสามารถประสบความสำเร็จได้ โดยที่ไม่มีความเสี่ยงจริงๆ สุดท้ายครับ ผมก็จะจบที่การตั้งคำถามถามความคิดเห็นเขานะฮะ ถามเลยครับ ถามตรงๆเลยว่าฟังจบมาแล้วเนี่ย ฟังแล้วคิดว่าน่าสนใจไหม และถ้าเกิดเราเป็น partner กับ Ever และ Legacy คิดว่าดีไหม และสุดท้ายครับ อยากลองศึกษาข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมไหม ถ้าเขาบอกว่าอยากลองศึกษาเรื่องราวของแผนธุรกิจแล้วมันได้เงินยังไง เราก็ไปเปิดแฟ้ม เล่ารายละเอียดให้เขาฟังต่อได้เลยครับ ถ้าเขาบอกว่าอ่ะแล้วข้อมูลสินค้าเป็นยังไง เราก็สามารถเปิดแฟ้มใหญ่ สามารถเปิดหน้าของสินค้าได้เลย แล้วบริษัทเป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไง เราสามารถลงรายละเอียดเพิ่มเติมได้เฮ้ยแล้วขายออนไลน์มันเป็นยังไงบ้าง อ่ะเราสามารถเปิดเรียกว่านะครับทั้งเว็บทั้งเรียกว่า Ever Product นะครับจะมีปุ่มเรื่องของ การให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเป็น Distributor นะครับให้หมดเลยนะฮะแต่ถ้าเขาบอกว่า เรายังไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยมีเวลาหรือยังยุ่งๆอ่ะถ้าเราสามารถตอบข้อโต้แย้งได้สัก1รอบ2รอบนะฮะเราก็ลองตอบดูนะครับด้วย Why Joy ของเรานะฮะด้วยความเข้าใจเขาเฮ้ยเราเข้าใจความรู้สึกแกดีเพราะเราก็เคยเป็นเหมือนแกมาก่อนเราก็เคยคิดเหมือนแกมาก่อนแต่เราพบว่าตรงนี้เราสามารถศึกษาเรื่องการตอบข้อโต้แย้งได้แต่ถ้าเขาบอกว่าเราไม่สนใจจริงๆนะฮะหรือเขาปฏิเสธดูจากปฏิเสธนะฮะเราใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีในการคุยกับเขาเราก็อาจจะบอกเขาเลยว่าไม่เป็นไร ถ้าแกยังไม่สนใจธุรกิจไม่เป็นไรแต่ถ้าแกได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแกว่าดีไหม อ่ะเราอาจจะเริ่มจากการเล่าเกี่ยวเรื่องผลิตภัณฑ์นะฮะนำเสนอสินค้าหรือแกเคยวัดองค์ประกอบร่างกายไหมถ้าไม่เคยเราก็สามารถเอาเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายมาเล่ามาให้เขาชั่งให้วัดค่าให้ดูได้นะฮะหรือนำเสนอเรื่องของโปรแกรมรีบอร์เลยเพื่อดูแลสุขภาพและรูปร่างนะฮะตรงนี้ผมอยากให้เราเห็นภาพว่าผมเนี่ยเปิดโอกาสทางธุรกิจนะฮะถ้าเขาไม่สนใจผมก็อาจจะเปิดโอกาสในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของสินค้าอาจจะให้เขาสมัครเป็น member ส่วนเราก็คือเป็น dealer ในการเปิดโอกาสแต่ถ้าเขารู้สึกว่าธุรกิจนี้น่าสนใจเราชวนเขาเป็น dealer ได้เลยนะฮะนี่คือโมเดลการเปิดโอกาสทางธุรกิจในปี 2024 ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถเปิดโอกาสได้ง่ายสามารถเปิดกว้างในโลกธุรกิจในปี 2024 แน่นอนนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับลองใช้ OPP Card แผ่นนี้ ออกไปเปิดโอกาสออกไปสร้างธุรกิจนะครับแล้วผมเชื่อว่าเราทุกคนจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับขอบคุณมากสวัสดีครับ